ฟอร์ซ่าจัดอุปกรณ์เสริมครบชุด
ช่างไม่รอช้านำมาติดให้ลูกค้า
บางทีพี่ก็รีบเกิน หนูยังไม่ทันได้ถ่ายเลย
เอาเป็นว่าก่อนจะใส่บาร์นะคะ แนะนำให้คลายน็อตทุกจุดก่อนนะ
ใส่น็อตเสริมรูกระจกเข้าไปก่อนอันดับแรกเลย
แล้วนำบาร์ยาวมาวาง นำน็อตปิดรูมาวางแบบในคลิปเพื่อล็อกบาร์ไว้ก่อน แล้วขันน็อตรอบบาร์ที่คลายเข้าให้หมด
ถึงคิวของน็อตปิดรูแล้วนะหมุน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 เอาให้แน่นเลยนะจุดนี้
มาต่อกันที่จับแก้วน้ำแบบยึดบาร์
นำชิ้นบนกับชิ้นล่างประกบเข้าคู่กัน ค่อยๆ ขันน็อตทั้งสองข้างเข้าพร้อมๆกัน
ท่องไว้ว่าซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย จุดนี้อย่าลืมนะ ถ้าเผลอขันเข้าข้างเดียว ขาอลูมิเนียมหักได้เลยนะ
ทริควิธีการติดของพี่ช่างก็คือ ขันจากมุมบนก่อนเพื่อง่ายต่อการจับ ขันยังไม่ต้องแน่น และหมุนมาไว้ด้านหน้า ขันสองข้างพร้อมๆกันให้แน่นอีกที
และจับก้างตั้งตรง
แบบนี้
และขันน็อตตรงกลางให้แน่นๆเลย ได้เวลาประกอบร่างที่จับแก้ว ถ้าสังเกตดูตั้งแต่ต้นคลิป เครื่องมือในการติดตั้ง จะใช้แค่หกเหลี่ยมที่ได้ไปในกล่องเท่านั้นเอง
นี่จ้ะนำไปนาบให้ตรงรูนะ ทั้งรูบนและรูล่างเลย จะมีรูสำหรับน็อตอยู่ นาบตรงรูน็อตทั้งบนและล่างแล้วก็ขันโลด เกลียวน็อตให้มาเท่าไหร่ ใส่ให้หมด ขันเข้าไปอย่าให้เหลือ
สุดท้ายนี้ที่แขวนของ อันนี้จะติดคล้ายๆกับที่จับแก้วเลย
อ่ะดูดูดูช่างยังย้ำอยู่ ว่าอย่าลืมบอกลูกค้านะ ให้ขันทั้งสองข้างเข้าพร้อมๆกัน
เนี่ยเท่านี้เป็นอันเสร็จ ใครที่อยากได้อุปกรณ์เสริมตามในคลิปอะปักตะกร้าไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ